แปลกต่างแดน
Setenil de las Bodegas เมืองสุดแปลกที่สร้างอยู่ในหิน เมืองแปลกในโลกยังมีที่เราไม่รู้อีกมาก หลายเมืองมีความน่าสนใจแบบแปลกสุดๆด้วย อย่างเมือง Setenil de las Bodegas ที่อยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสเปน มีความแปลกที่เป็นการสร้างเมืองอยู่ในหิน โดยเป็นหินบะซอลต์ขนาดมหึมา ที่ตัวเมืองนี้สร้างอยู่มานาน มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี ในปัจจุบันเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีประชากรประมาณ สามพัน คนเท่านั้น ลักษณะของโครงสร้างธรรมชาติ ภูเขาหินที่มีเมืองแทรกอยู่นี้ นอกจากความแข็งแรงแล้ว ยังมีความเย็นจากหินผาทำให้บ้านเรือนที่นี่อากาศเย็นสบายมาก สังเกตว่าบนหน้าผาจะเต็มไปด้วยบ้านเรือนสีขาว ที่สร้างซ้อนกันเรียงราย ทางเดินตามตรอกตามซอย ก็แทบไม่ต้องมีที่บังแดด เพราะหินได้ทำหน้าที่นั้นแล้ว ถือเป็นเมืองสุดแปลกที่น่าเดินทางไปเที่ยวดูสักครั้ง แต่เชื่อว่าหลายคนอาจจะแอบหวาดเสียว เพราะไม่มั่นใจว่าหินที่แข็งแรงเหล่านี้น่ะ จะแอบหลุดแอบร่วงลงมาเมื่อไหร่ ถือเป็น unseen สเปนที่ต้องไปเห็นด้วยตาสักครั้ง น่าจะตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจแน่ๆ